สวัสดีครับ ที่นี่บ้านไม้ริมบึงครับนครนายกครับ เราจะตกปลาชะโดครับวันนี้ นะครับ มาดูครับนี่ครับ จุดกลางเต็นท์ของพวกเรา นี่นะครับ เรานอนกันที่นี่นะครับ แล้วก็ นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีเอาข้าวมาส่งนะครับ นี่ครับ ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
อ่ามาจากกินแอรีทัวร์ในบ้านนะครับผม
กินแอเรียครัวในบ้านนะครับ นี่ครับ
นี่ครับ
นี่บางซาครับ อันนั้นบางออย
บางซาฮะ บางซาเชียงใหม่นะฮะ
ครับบางซาเชียงใหม่เรามาดูครับ อันนี้ก็เรือครับเรือเราที่เราใช้หาโต๊ะหาปลาวันนี้ ครับนี่ สุดยอดครับ very good นะครับ
เลยไปดูปลาเราดีกว่า
อ่า มาดูลานกางเต็นท์นะครับแล้วก็มีลานกางเต็นท์กันนะครับ
ดูปลาเรายัง
ดูปลาเรา
เฮ้ยดูปลาเราก่อน
<laughs> นี่ครับ ก็เป็นสถานที่ที่เราอาดูปลาเรา
ตายเลยไดโนเสาร์
นี่ปลาเราปลาเรา ปลาเราปลาเรา
ปลาเรานะฮะไดโนเสาร์นะครับเนี่ย
very good
ขานะครับผมผมบอกเลยนะฮะ
นี่เห็นไหม
ไปก่อนนะหนู
<laughs> โอเคครับ
ไปอ่ะ
ยอดมากนะครับ
ด้วย
ไม้ริมบึงครับ
แจ้งสองสักตัวนะครับ
very good โอเค
มันนี่เลย